ผู้สูงอายุใหม่ล่าสุด 14 สิทธิสวัสดิการเพื่อคน 60 ปีขึ้นไป รับสิทธิตลอดไป มีได้เป็นเงินสดด้วย ผู้สูงอายุครับ ใหม่ล่าสุดมี 14 สิทธิ์และสวัสดิการที่คุณต้องทราบครับ เพราะว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่คุณได้รับในของผู้สูงอายุครับดังนั้นเนี่ยณปัจจุบันครับตอนนี้คุณเป็นผู้สูงอายุกันแล้วหรือยังครับ คุณอายุกันเท่าไหร่แล้ว พิมพ์บอกกันมาหน่อยครับว่านะปัจจุบันคุณอายุกันเท่าไหร่นะผมจะได้ทราบว่ามีคนที่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติกี่คนนะครับที่มาฟังคลิปนี้นะครับ คุณสามารถดูเผื่อผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านของคุณได้ หรือเผื่อในอนาคตของคุณก็ได้นะเพราะว่าสวัสดิการตรงนี้เนี่ยก็คือจะคงอยู่ตลอดไปเลยนะครับ สามารถรับสิทธิ์ได้นะในแต่ละโครงการ บางโครงการเนี่ยก็รับได้เลยครับ บางโครงการก็ต้องไปลงทะเบียนนะครับ เพื่อจะรับเป็นเงินเพื่อจะได้ทุกๆเดือนนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันนะครับสำหรับ 14 สิทธิสวัสดิการนี้เนี่ยเป็นสวัสดิการนะครับ เพื่อผู้สูงอายุเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีเยี่ยมขึ้นครับ 14 สิทธิและสวัสดิการของผู้สูงอายุเมื่ออายุเกิน 60 ปี และมีสัญชาติไทยนะครับ จะต้องมีอายุ 60 ปีนะครับ แล้วก็มีสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นประชาชนคนไทยนะ ตรงนี้สำคัญมากๆครับ หากไม่ใช่ประชาชนคนไทยเนี่ยก็เงินตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถได้นะครับ ต้องได้เฉพาะคนไทยเท่านั้นครับ ข้อที่1ครับคือการเข้าชมฟรีในสถานที่ของรัฐครับ เช่น พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติ สวนพฤกษศาสตร์ สวนสัตว์ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นต้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีการเข้าชมฟรีครับสถานที่ของภาครัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาตินะสวนพฤกษศาสตร์สวนสัตว์ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นต้นนะโอเคครับข้อที่2ครับคือส่วนลดค่าโดยสารเมื่อแสดงบัตรประชาชนผู้สูงอายุทุกครั้งเนี่ยที่ใช้บริการครับจะได้รับสิทธิ์ลดหย่อนค่าโดยสารสาธารณะดังนี้ครับส่วนลด 50% ของค่าโดยสารปกติ ได้แก่รถโดยสารประจำทางขสมก.รถทัวร์บขส.หมวด 2 และหมวดรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT รวมทั้งเรือโดยสารในแม่น้ำเจ้าพระยาของแสนแสบของภาษีเจริญ เรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตกรุงเทพและปริมณฑล รถไฟฟ้า BTS เมื่อซื้อบัตร Rabbit สำหรับผู้สูงอายุจะได้รับส่วนลด 50% ของค่าโดยสารปกติ รถไฟฟ้า Airport Rail Link เมื่อซื้อบัตร Senior Citizen Smart Pass จะได้ส่วนลด 50% ของค่าโดยสารปกติ รถไฟจะได้รับส่วนลด 50% ของราคาค่าโดยสาร เฉพาะระหว่างวันที่ 1 มิถุนายน ถึง 30 กันยายนของทุกปีเท่านั้นครับ สายการบินบางกอกแอร์เวย์ผู้สูงอายุจะได้รับส่วนลด 10% จากราคาบัตรโดยสารราคาปกติสำหรับทุกเส้นทางบินทั้งภายในและระหว่างประเทศ นะครับ ตรงนี้ ก็สำหรับส่วนลดค่าเดินทางเนี่ยแล้วแต่ถ้าคุณไปเดินทางตามที่ต่างๆนะครับก็จะมีสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจากนี้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ให้คุณเข้าใจในส่วนตรงนี้กันก่อนนี่คือข้อที่2ครับ ข้อที่3ครับมีการขอลดหย่อนภาษีบุตรที่เลี้ยงดูบิดามารดาผู้สูงอายุขอลดหย่อนภาษีได้ 30,000 บาทต่อคนต่อปีตามเงื่อนไขที่กำหนด ในประมวลรัฐสถากรนะครับ ข้อที่4ครับปรับสภาพที่อยู่อาศัยผู้สูงอายุที่ยากจนปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้มีสภาพเหมาะสมและปลอดภัยแก่ผู้สูงอายุ มีแบบเหมาจ่ายครับ 22,500 ถึง 40,000 บาทโดยศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุเป็นผู้พิจารณาคัดกรองและดำเนินการนี่ข้อ4ข้อที่5ครับสามารถกู้ยืมเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพ ปลอดดอกเบี้ยนะวงเงิน 30,000 บาทต่อคน หรือ 100,000 บาทต่อกลุ่มไม่น้อยกว่า5คนต้องเป็นมีผู้ค้ำประกันครับ ผ่อนชำระรายเดือนภายใน3ปีเมื่อยื่นขอกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ กับกองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุ ข้อที่6ครับสิทธิทางอาชีพเข้ารับการอบรมฝึกวิชาชีพบริการข้อมูลสมัครงานและจัดหางานที่เหมาะสมแก่ผู้สูงอายุโดยเฉพาะจากสำนักจัดหางานกระทรวงแรงงานในทุกจังหวัดครับ ข้อที่7ครับสิ่งอำนวยความสะดวกปลอดภัยในพื้นที่บริการสาธารณะเช่นทางลาด ลิฟต์ บริการรถเข็น ที่จอดรถ ห้องน้ำผู้สูงวัยเป็นต้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีตามที่ของภาครัฐแล้วก็ที่เอกชนบางที่ก็มีนะครับตามห้างต่างๆห้างชั้นนำเนี่ยก็จะมีห้องน้ำผู้สูงอายุแยกเข้ามาด้วย นั้นก็สามารถไปใช้บริการได้ครับนี่ข้อ7ข้อที่8ครับคือสิทธิทางการศึกษาผู้สูงอายุสามารถใช้เวลาในการศึกษาหาความรู้ที่เหมาะสมโดยสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ หรือว่ากศน.นะครับหรือการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการพัฒนาหลักสูตรเพื่อการรู้ตลอดชีวิตให้ผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลย นะครับในส่วนตรงนี้ นี่ข้อ8นะเป็นสิทธิทางการศึกษา ข้อที่9ครับคือสิทธิทางการแพทย์ครับและสาธารณสุข เพื่ออำนวยความสะดวกและรวดเร็วแก่ผู้สูงอายุเช่น ช่องทางด่วนไม่ต้องรอคิวนานบริการรถเข็นจัดเตรียมเจ้าหน้าที่คอยเฉพาะและบริการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุการบำบัดฟื้นฟูและดูแลระยะยาว สำหรับผู้มีภาวะพึ่งพิง นะครับนี่คือข้อ9เป็นสิทธิทางการแพทย์นะครับและสาธารณสุขเพื่ออำนวยความสะดวกทางรวดเร็ว ช่องทางด่วนต่างๆนะครับนี่ข้อ9ข้อที่10ครับคือสิทธิในการช่วยเหลือทางกฎหมายโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมมีบริการให้คำปรึกษาแนะนำช่วยเหลือทางคดี ที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุด้วยการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจ้างทนายและค่าธรรมเนียมขึ้นศาลค่าวางเงินประกันปล่อยตัวชั่วคราวเป็นต้น 11 ครับ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม เพื่อพัฒนาตนเองในด้านต่างๆภายในชุมชนเช่น กิจกรรมชมรมผู้สูงอายุสวนสุขภาพสนามกีฬาศูนย์กีฬาในร่มลดค่าสมัครสมาชิก 50% ได้รับการสนับสนุนผ่านเครือข่ายหรือชุมชนเช่น ชมรมผู้สูงอายุการถ่ายทอดภูมิปัญญาผู้สูงอายุ การท่องเที่ยวกีฬาและกิจกรรมนันทนาการนะครับนี่ข้อที่11นะ12ครับคือเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเมื่อลงทะเบียนแล้วจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นรายเดือนครับ ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยสูงสุดคือ 1,000 บาทโดยจะแบ่งเป็นตามขั้นบันไดดังนี้ครับ อายุ 60 เริ่มต้นครับถึง 69 ปีได้600 บาท 70 ถึง 79 ปีได้700 บาท 80 ถึง 89 ปีได้800 บาท 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นได้ 1,000 บาท ดังนั้นคนจะได้ 1,000 บาทครับจะต้องได้ 90 ปีขึ้นไปต้องอายุนะ 90 ปีขึ้นไปจะได้ 1,000 บาทครับ นี่คือเบี้ยผู้สูงอายุสำหรับตรงนี้เนี่ยเบี้ยผู้สูงอายุจะได้เงินเข้าทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนครับแต่หากวันที่ 10 ของเดือนไหนเนี่ยติดกับวันเสาร์หรืออาทิตย์นะครับ ก็จะลดลงมาอาจจะโอนเร็วขึ้นเป็นวันที่ 9 หรือจะโอนเร็วขึ้นเป็นวันที่ 8 ก็มีให้เห็นนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะเข้าทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนเงินจะเข้าสู่บัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐตอนลงทะเบียนแล้วเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณให้บัญชีธนาคารไหนไว้ก็จะได้นะครับเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้นโดยเงินจำนวนเงินที่ได้เนี่ยจะได้ตามอายุเลยเช่นอายุ100 ปี จะได้ 1,000 บาททุกเดือนไปเรื่อยๆนะครับจน ไปตลอดเลยครับ นะนี่คือข้อที่12ครับ ต่อไปครับข้อที่13ครับก็จะมีการสงเคราะห์ช่วยเหลือกรณีต่างๆสำหรับผู้สูงอายุ ที่ยากจนครับทุกข์ยากเดือดร้อนด้านอาหารและเครื่องนุ่งห่มจะได้รับการช่วยเหลือเป็นวงเงินครั้งละ 3,000 บาทไม่เกิน3ครั้งต่อคนต่อปี กรณีอยู่ในภาวะยากลำบากขาดผู้อุปการะนะผู้สูงอายุที่ยากจนเนี่ยและขาดผู้ดูแลสามารถแจ้งความประสงค์ขอเข้าใช้บริการได้ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ จะจัดหาที่พักอาศัยอาหารและเครื่องนุ่งห่ม กรณีผู้สูงอายุยากจนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเสียชีวิต ผู้จัดการศพยื่นความประสงค์ขอรับเงินสงเคราะห์ค่าจัดการศพตามประเพณีได้แก่สำนักงานเขตหรือสำนักงานอบต.หรือสำนักงานเทศบาลรายละ 3,000 บาทภายใน 6 เดือนนับจากวันที่ออกใบมรณบัตรนะครับ นี่ก็คือตรงนี้อันที่13ครับการสงเคราะห์ช่วยเหลือกรณีต่างๆสำหรับผู้สูงอายุที่ยากจนทุกข์ยากเดือดร้อนนะครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็นการช่วยเหลือ 3,000 บาทเลยรวมถึงค่าทำศพด้วย 3,000 บาทในกรณีที่ คุณต้องการจะรับเงินตรงนี้นะครับถ้าหากว่า ผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านท่านมีการเสียชีวิตไปแล้วคุณสามารถได้รับค่าทำศพ 3,000 บาทด้วย ก็สามารถทำเรื่องขอรับได้นะครับโดยถ้าอยากจะได้ในส่วนของโครงการนี้เนี่ยก็พิมพ์บอกมาได้ครับว่าต้องการลงทะเบียนผมจะได้ส่งวิธีการไปให้รวมถึงข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้ด้วยเบี้ยผู้สูงอายุถ้าคุณต้องการจะลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุพิมพ์บอกมาครับว่าต้องการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุผมจะส่งวิธีการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุไปให้คุณนะครับในโครงการเบี้ยผู้สูงอายุนี้ต้องลงทะเบียนนะครับถึงจะได้ ถ้าคุณบอกมาเดี๋ยวผมจะได้ส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้คุณนะโอเคนี่ข้อ12 13และข้อสุดท้ายข้อที่14คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยจัดทำโครงการครอบครัวอุปถัมภ์ครับด้วยการขอให้ครอบครัวเพื่อนบ้านช่วยดูแลความเป็นอยู่เช่นอาหารของจำเป็นในชีวิตประจำวันโดยกระทรวงพม.เนี่ย ผ่านกรมกิจการผู้สูงอายุจัดเงินช่วยเหลืออุปถัมภ์เดือนละ 2,000 บาท ซึ่งอันนี้ต้องข้อที่14ต้องย้ำกับทุกท่านก่อนนะครับว่า เขาไม่ได้เปิดทุกปีนะบางปีก็เปิดบางปีก็ไม่เปิดตรงนี้คุณต้องติดตามข่าวในช่วงเวลานั้นๆอีกทีหนึ่ง บางแต่ละเดือนนะครับแล้วเมื่อไหร่มีการเปิดแล้วเนี่ยก็จะรับเป็นจำนวนคนที่ไม่กี่ครอบครัวนะครับอย่างรอบที่ผ่านมาก็1,000 กว่าครอบครัวนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษสำหรับข้อที่14นะครับโอเคนะ ถ้าคุณ รู้แล้วนะครับทั้งหมด14ข้อนะครับในโครงการไหนเนี่ยคุณเข้าร่วมได้ก็เข้าร่วมไปเลยบางโครงการยังไม่เข้าร่วมก็ต้องไปเข้าร่วมครับลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยแล้วคุณจะได้ตามแต่ละโครงการที่บอกไปทั้งหมดครับ โดยหากคุณสงสัยใดๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกช่องทางติดต่อ ในโครงการนะครับต่างๆนะกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี่คือข้อมูลที่มาได้จากนั้นนะครับหากข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินผู้สูงอายุสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หน่วยงานที่ลงทะเบียนเงินผู้สูงอายุไว้หรือตามที่ต่างๆนะครับ โดยกรุงเทพมหานครติดต่อที่สำนักงานเขตต่างจังหวัดเนี่ยติดต่อที่เทศบาล หรือองค์กรบริหารส่วนตำบล ในพื้นที่หรือติดต่อกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับเบอร์ 022419000 ต่อ 4131 022419000 ต่อ 4131 ครับคุณโทรไปได้เลย นะจะได้กระจ่างกันให้ชัดเจนไป ช่องทางการติดต่อนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อก็กรุงเทพมหานครนะครับติดต่อที่สำนักงานเขต ต่างจังหวัดเนี่ยติดต่อที่เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นโทร 022419000 ต่อ 4131 นะครับ 022419000 ต่อ 4131 นะครับสายด่วนนะครับโทรของพม.ได้เลยครับ1300นะสายด่วน1300พม.ครับเว็บไซต์ก็ govwelfare.cgd.go.th ตรวจสอบสิทธิ์เบี้ยผู้สูงอายุได้ แล้วก็ Facebook กองทุนผู้สูงอายุก็สอบถามทาง inbox ได้เลย แล้วก็ Line OA ครับแอดไปนะ Line พิมพ์ @odf.dop นะครับติดต่อไปเลยแนะนำว่าให้โทรสอบถามในแต่ละโครงการให้โทรไปที่ 022419000 ก็ได้นะครับหรือ 413อันนั้นมันต่อ 4131 หรือว่าโทร 1300 ก็ได้ 130 เป็นสายด่วนนะครับ ซึ่งไม่ว่าคุณจะมีต้องการจะได้รับโครงการตรงไหนนะครับมันมีอะไรโครงการที่ต้องการช่วยให้ทนายอะไรของผู้สูงอายุที่ในข้อที่ผ่านมานะครับหรือว่าจะเป็นโครงการที่ต้องการรับเงินในส่วนของโครงการไหน ลงทะเบียน เงิน ค่าทำศพ 3,000 ไปแล้วแต่ไม่ได้เงินเนี้ยก็สอบถามได้หรือลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุแล้วแต่ยังไม่ได้เงินก็สอบถามเขาได้นะครับตรงนี้แนะนำให้โทรไปสอบถาม เจ้าหน้าที่นะครับเพราะเขามีบริการที่ดูแลอยู่แล้วจากทางภาครัฐที่ให้บริการกับประชาชนคนไทยอย่างพวกเราครับ นี่ก็คือข้อมูลสำคัญครับล่าสุดเลยที่ฝากทุกท่านสงสัยส่วนไหนต้องการข้อมูลใดเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกกันได้ถ้าอยากจะลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุพิมพ์บอกมาว่าต้องการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ ต้องการรับเงิน 3,000 ของผู้สูงอายุที่ มีการจัดงานศพไปนะครับก็ขอได้นะครับก็พิมพ์มาว่าถ้าต้องการก็เดี๋ยวผมจะส่งวิธีการลงทะเบียนแต่ละโครงการนี้ไปให้นะสำหรับนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม